โอ้แท้อีหลี อร่อยครับ
ยั่วยั่ว
ยั่วยั่ว
คุณชาญยุทธมองกล่องแน่
มาครับมา พี่น้องป้องไป วันนี้มากินข้าวนอกบ้านแล้ว
กินที่ไหนคะ
นี่เลยสัตหีบเลย
ทั่วราชอาณาจักร
ไปทั่วราชอาณาจักรพวกข่อยนะลูกค้าอยู่ไสก็ต้องไป มันก็ไม่ได้ไปหรอกเนาะ
เยอะอยู่ นี่นะ อยู่เด้อ
ทำไมถึงไปด้วย แข็งแรงอยู่นะ
เดี๋ยวลุยขอนแก่น
ปกติลูกสาวก็ขับให้
ทำเล่นยืด
<laughs> คนสวย
ยืดยืดมาก่อน